คำวัดโดยพระธรรมกิตติวงศ์เรื่องฌาน ฌานแปลว่าการเพ่ง หมายถึงการเพ่งอารมณ์จนจิตสงบนิ่งแน่วแน่เป็นสมาธิหรือภาวะที่จิตสงบนิ่ง อันเนื่องมาจากการเพ่งอารมณ์ ฌานแบ่งเป็นสองอย่างคือรูปฌานและอรูปฌาน รูปฌานคือการเพ่งรูปธรรมเป็นอารมณ์ มีสี่ระดับ ตามอารมณ์ที่ประณีตขึ้นไปตามลำดับ คือ ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน อรูปฌานคือการเพ่งอรูปธรรมเป็นอารมณ์มีสี่ระดับคืออากาสานัญจายตนะฌาน วิญญาณัญจายตนะฌาน อากินจัญญายตนะฌาน เนวสัญญา นาสัญญายตนะฌาน เรียกการที่ผู้ได้ฌาน นั่งสงบจิตเพ่งอารมณ์นิ่งแน่วอยู่ว่าเข้าฌาน